สามัคคีเลือดเนื้อชีวีต้องพลีเพื่อไทย พวกเรา ประชาชาวไทย
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ สวัสดีมวลมหาประชาชนทั้งที่อยู่หน้าเวทีแล้วก็ที่อยู่ ทางบ้านนะครับรับฟังการถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมได้รับมอบหมายให้มาพูดจากับพี่น้องสองเรื่องใหญ่ๆนะครับ เรื่องแรกก็คงเป็นเรื่องของ การรายงาน เวทีปฏิรูปของมวลมหาประชาชนนะครับที่เราจัดมาทั้งหมด6 ครั้ง 6 เวทีนะครับว่า ภาพรวมข้อสรุป ทิศทางความคาดหวังรูปธรรม เป็นยังไงบ้างนะครับ เรื่องที่สองก็คงเป็นเรื่องที่ร่วมสมัยหน่อยนะครับการวิเคราะห์ถึง สถานการณ์ที่ โดยส่วนตัวผมและหลายๆท่านเชื่อว่าน่าจะเป็นยกสุดท้าย ไม่ใช่แค่โค้งสุดท้ายแล้วเพราะว่ารูปธรรมของ สุญญากาศ ทางการเมืองในขณะนี้เริ่มชัดขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตไปที่ประเด็นแรกก่อนนะครับในเรื่องของ เวทีปฏิรูปประเทศไทย ที่กปปส.เป็นเจ้าภาพและก็เชิญ ภาคีเครือข่ายหลากหลายองค์กร มาร่วมกับเรา ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าทุกวันที่เราจัดเต็มไปด้วยความคึกคัก และแววตาที่มุ่งมั่น ของผู้ร่วมประชุมสัมมนา เราจัดมา6 ครั้ง 6 ประเด็นนะครับ วันแรกที่เราเปิดเวทีคือวันจันทร์ที่ 10 มีนาคมเราพูดกันเรื่อง การแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจนในสังคมไทย เวทีที่2คือวันที่ พุธที่ 12 เราพูดกัน ถึงประเด็นเรื่อง การปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชัน นะครับแล้วก็วันศุกร์ที่ 14 เราพูดถึงประเด็นการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นนะครับถัดมาอีกวันเวทีที่ 4 วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ เราพูดกันถึง ประเด็นการปฏิรูปตำรวจนะครับการแก้โครงสร้าง ของตำรวจเนี่ยนะครับว่าจะให้พึ่งพิงและก็เป็นที่คาดหวังของประชาชนได้อย่างไรนะครับและก็วันที่ 5นะครับเราพูดวันพุธที่ผ่านมาล่าสุดเราพูดกันเรื่อง การปฏิรูปการเมืองนะครับและก็ระบบพรรคการเมือง รวมทั้งระบบการเลือกตั้งเพื่อให้ผู้เข้าสู่ตำแหน่งทางการเมือง เป็นบุคคลที่ เราพึ่งพาได้นะครับและวันนี้วันสุดท้ายเราพูดกันในประเด็น การปฏิรูประบบราชการนะครับผมอยากเรียนพี่น้องอย่างนี้นะครับว่า ในระหว่างการพูดคุยทั้ง6เวทีเนี่ย จริงๆคณะกรรมการอำนวยการที่ได้รับมอบหมายจากกรรมการปปส.เนี่ยมีทั้งหมด 4-5 ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์คุณพุทธพงศ์ปุณกัน คุณชัยวุฒิบรรณวัฒน์ผมและก็ท่านอาจารย์ จรัสสุมาราและก็หลังๆมีท่านอาจารย์สมบัติธำรงธัญวงศ์กับอาจารย์คมสันโพคงเข้ามาอยู่ในคณะทำงานเนี่ยนะครับ เราตั้งประเด็นไว้อย่างนี้ว่า ในระหว่างที่มีการจัดสัมมนาทั้ง6ประเด็นเนี่ย ถ้า มีการเสนอประเด็นที่แหลมคมขึ้นมา หรือเร่งด่วนหรือที่ประชุมเห็นว่าควรขบให้แตกถกกันให้ชัดเจนเนี่ย ที่ประชุมก็จะเก็บเกี่ยวประเด็นเหล่านั้นไว้แล้วก็มา ประมวลเพื่อที่จะหาเวทีที่จะพูดคุยกันต่อไป นะครับนั้นนอกเหนือจาก6ประเด็นที่ผมว่าไปเนี่ยก็มีประเด็นที่ เข้าใจว่าเป็นประเด็นที่ที่ประชุมเห็นความสำคัญและก็คิดว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องปฏิรูปเช่น เรื่องปฏิรูปการศึกษา นะครับเรื่อง สวัสดิการทางสังคม เรื่องพลังงาน เรื่องสิ่งแวดล้อมรวมทั้งเรื่องสื่อมวลชน จริงๆประเด็นเหล่านี้อยู่ในเว็บไซต์ที่เราเปิดเป็นห้องคุยอยู่แล้วนะครับที่เรียกว่า reformthai.com พี่น้องบางคนอาจจะเข้าไปแสดงความคิดเห็นอยู่นะครับแต่ว่า 4-5 ประเด็นที่มันแตกออกมาเนี่ย คณะอำนวยการก็เห็นตรงกันนะครับว่าเราจะมานั่ง ขบคิดกันนะครับว่า ถ้าจำเป็นต้องจัดเวทีต่ออีกเป็นเวทีที่7ที่8เนี่ย นะครับจะมีประเด็นไหนเพิ่มเติมอย่างไรหรือ ประเด็น6ประเด็นที่เราจัดมา2สัปดาห์บางประเด็นยังไม่ตกผลึก เช่นเรื่องความเหลื่อมล้ำเนี่ยต้องเรียนพี่น้องว่า นอกเหนือจากเรื่องการผูกขาดการถือครองที่ดินนอกเหนือจากช่องว่างทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องอื่นที่เราไม่ได้พูดกันเช่นเรื่อง รัฐสวัสดิการนะครับหรือการจัดสวัสดิการให้กับผู้ด้อยโอกาสทางสังคมนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของ กระบวนการ ยุติธรรม ซึ่งวันนั้นมีการพูดเรื่องการปฏิรูปตำรวจแต่ปรากฏว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากทำให้ที่ประชุมเนี่ยใช้เวลาในการพูดถึงการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมค่อนข้างน้อย และพอพูดเรื่องกระบวนการยุติธรรมก็ไปโยงกับ องค์กรอิสระว่าด้วยการตรวจสอบอำนาจรัฐซึ่งเป็นองค์กรตามรัฐธรรมนูญ เราก็เห็นว่าถ้าอย่างนั้นอาจจะมีความจำเป็นที่ต้องเพิ่มเวที ที่ว่าด้วยการพูดถึงการปฏิรูปองค์กรอิสระ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าล้มเลิกยกเลิกองค์กรอิสระเหมือนเสื้อแดงเขาจะเสนอนะครับแต่เราต้องการปฏิรูป ปรับปรุงให้องค์กรอิสระมีความเป็นอิสระมากขึ้นและก็ยึดโยงกับสังคมมากขึ้นนะครับฉะนั้น วันสองวันจากนี้ไปคณะกรรมการอำนวยการก็จะทำข้อสรุปและก็เสนอกรรมการกปปส.เสนอเลขาธิการกปปส.เพื่อที่จะพิจารณาร่วมกันว่า การเดินทางจากนี้ไปของเวทีปฏิรูปเนี่ย โฉมหน้า จะเป็นอย่างไรและที่สำคัญที่ลืมไม่ได้ก็คือการพูดคุยกับเวทีที่เป็นแนวร่วมของมวลมหาประชาชนคือเวทีหลวงปู่ที่แจ้งวัฒนะ เวทีเครือข่ายนักศึกษาเพื่อการเครือข่ายนักศึกษาและประชาชนเพื่อการปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.ที่ทำเนียบรัฐบาล เวที กองทัพประชาชนและกองทัพธรรมที่ผ่านฟ้าหรือแม้กระทั่งเวทีของเครือข่ายประชาชน เพื่อการปฏิรูปพลังงาน 4-5 เวทีเหล่านี้ก็มีการพูดเรื่องปฏิรูปประเทศไทยกัน เราจึงเห็นว่า ก็มีความจำเป็นที่อาจจะต้องเอาเอกสารของทุกเวที นะครับและก็ตั้งคณะทำงานร่วมกันเพื่อจะกลั่นกรองเอกสารว่ามีประเด็นไหนที่เราเห็นตรงกัน ประเด็นที่เห็นต่างอาจจะแขวนไว้ก่อนเพื่อไป ถกแถลงและก็หาละเอียดให้ชัดเจนขึ้นแต่เราอาจจะเอาเรื่องใหญ่ๆที่เห็นตรงกัน แล้วก็ชูธงเป็น วาระการปฏิรูปประเทศไทยหรือพิมพ์เขียวของมวลมหาประชาชนผมอยากให้พวกเราปรบมือให้กับพี่น้องมวลมหาประชาชนทุกเวทีครับที่กำลังทำพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศไทยในขณะนี้ ฉะนั้น วันสองวันนี้คงมีความชัดเจนถึงกิจกรรม รูปแบบของการจัดเวทีว่าจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงหลังจากที่เราจัดไปแล้ว6ครั้งครบทุกประเด็นแล้วนะครับจะเพิ่มเติมอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวทางโฆษกคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็คงจะแถลงต่อสื่อมวลชน ภายในวันสองวันนี้นะครับนั่นเป็นความคืบหน้าในภาพรวมนะครับส่วนเนื้อหาสาระที่มีการทยอยนำแถลงต่อพี่น้องประชาชนทุกครั้งที่มีการจัดบนเวทีแห่งนี้เนี่ย ต้องเรียนพี่น้องว่า พวกเราเป็นคนที่เสียสละมากนะครับ เราจัด พูดคุยกันถึงการปฏิรูปประเทศไทยหรือการออกแบบประเทศไทย เพื่อให้ลูกหลานของเราเนี่ยท่ามกลางสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวาน มีการกดดันมีการโจมตีจากฝ่ายตรงกันข้ามจากผู้ไม่หวังดีตลอดเวลา แต่พวกเราก็ไม่เกรงกลัว ทุกคนมาพร้อมเพรียงเตรียมการบ้านมานำเสนออย่างเป็นเรื่องราว ผมถึงบอกว่าเวทีตรงนี้เนี่ย นอกจากจะเป็นเวทีที่พวกเราเสียสละกันอย่างใหญ่หลวงแล้ว ผมมั่นใจว่า สาระสำคัญหรือพิมพ์เขียวการปฏิรูปประเทศไทยของมวลมหาประชาชนเนี่ย จะเป็นเอกสารชิ้นสำคัญที่พวกเรา จะต้องถือกลับบ้านเพื่อเป็นพันธสัญญาร่วมกันเป็นข้อตกลงร่วมกันว่านี่คือสังคมที่พวกเราอยากเห็นครับพี่น้องที่รักครับ ผมจะไม่พูดในรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเอกสารถ้ามีเค้าโครงเป็นรูปธรรมเป็นรูปเล่นเสร็จนะครับก็คิดว่าจะจัดพิมพ์เพื่อแจกจ่ายให้พี่น้องหรือเอาขึ้นเว็บไซต์ขึ้นใน YouTube เพื่อให้พี่น้องได้แสดงความเห็นหรือแปรยติกันเข้ามานะครับอาจจะได้มีความชัดเจนมากขึ้น จากที่เราจัดมา6ครั้งที่ผ่านมา2สัปดาห์นะครับนั่นเป็นความคืบหน้าที่ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้รายงานพี่น้องนะครับ ส่วนประเด็นที่ คิดว่าเป็นประเด็นที่พี่น้องก็ใจจดใจจ่อ อยากเห็นสถานการณ์จากนี้ไปว่า มันจะไปต่ออย่างไรนะครับ วันนี้ ต้องเรียนพี่น้องว่าสัปดาห์นี้เรามีข่าวดี2วันติด วันพฤหัสที่ผ่านมาเมื่อวานปปช.ชี้มูลความผิด นายนิคมไวยรัชพานิชรักษาการประธานวุฒิสภา มีความผิด ข้อหาจงใจกระทำหน้าที่ขัดรัฐธรรมนูญ ต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ทันทีนั่นเป็นข่าวดีเมื่อวาน24 ชั่วโมงผ่านไปก็มีข่าวดีชิ้นใหม่ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์ เป็นโมฆะไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญ ถ้าอ่านแค่นั้น ก็ไม่มีอะไรน่าคิดหรือน่าสนใจครับ แต่ละถ้าเราไปไล่เลียง คำวินิจฉัยบรรทัดต่อบรรทัดของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ระหว่างบรรทัดเขียนไว้ชัดเจนว่า รัฐบาลและคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่หน่วยใดก็หน่วยหนึ่งต้องรับผิดชอบต่อความผิดพลาดครั้งนี้ครับพี่น้องที่รักครับ อย่างที่ท่านอาจารย์กิติศักดิ์ปกติ และเลขาธิการกปปส.ได้พูดไปว่าการเลือกตั้ง2 กุมภาเป็นเรื่องที่คาดการณ์ได้ล่วงหน้าว่า มีโอกาสโมฆะ และไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญแบบ 100% เวทีแห่งนี้ฟันธงซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าไม่มีทางที่การเลือกตั้งครั้งนี้จะชอบด้วยรัฐธรรมนูญ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสตง.ส่งหนังสือถึงคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าให้ระงับการจัดการเลือกตั้งไว้เพราะว่างบ 3,885 ล้านบาทหรือกว่า 4,000 ล้านบาทอาจจะสูญเปล่าและวันนี้ก็เป็นจริงอย่างที่เราและสตง.ท้วงติงไว้ครับพี่น้องที่รักครับ ฉะนั้นไม่มีเหตุที่พรรคเพื่อไทย และก็รัฐบาลรักษาการจะบอกว่ากปปส.ต้องผิดชอบ เขาต้องขอบคุณพวกเราได้ซ้ำไปใช่ไหมครับ เราได้ทำหน้าที่ท้วงติงแล้วใช่ไหมครับ ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะเสียเวลาเปลืองงบประมาณที่สำคัญที่สุดเป็นการเลือกตั้งเลือดเพราะมีคนบาดเจ็บล้มตายเสียชีวิตจำนวนมากในวันรับสมัครรับเลือกตั้งที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงพี่น้องจำได้ใช่ไหมครับ นั่นเป็นหนี้เลือด อันเกิดจากความดื้อด้านของรัฐบาลชุดนี้ จริงๆเราก็ต้องตำหนิคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วยว่า ลำพัง ท่านจะเป็นเจ้าภาพจัดประชุมและเชิญบรรดาพรรคการเมือง มาหารือเพื่อประเมินสถานการณ์สุดท้าย ท่านก็ว่าไปตามมติของพรรคการเมืองซึ่งส่วนใหญ่เป็นพรรคการเมืองขนาดเล็ก 95% เป็นพรรคที่ไม่มีทางชนะเลือกตั้งครับพี่น้องที่รักครับ แล้วก็ไม่แปลก ที่พรรคเล็กเหล่านั้น จะต้องเห็นตรงกัน และกระเฮี้ยนก็ลือว่า อยากจัดเลือกตั้งให้เร็วที่สุดเพราะเป็นโอกาสดีที่เขาอาจจะได้สสของพรรค มาสัก 2-3 คนพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลงแข่งใช่ไหมครับ อย่างภาคใต้อย่างนี้ ทางการเลือกตั้งแล้วพรรคประชาธิปัตย์ไม่ลง ก็เป็นโอกาสของพรรคเล็กที่ตั้งพรรคมา 10-20 ปีไม่เคยมีผู้ได้รับเลือกตั้งก็เป็นโอกาสที่จะได้รับเลือกตั้งครั้งนี้ฉะนั้นไม่แปลกที่พรรคเหล่านี้จะกดดันให้คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดการเลือกตั้งทั้งที่ไม่เต็มใจ ที่สำคัญที่สุด ผมคิดว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งต้องกลับไปดูถ้อยแถลงของคณะกรรมการการเลือกตั้งในวันที่เกิดเหตุที่ไทยญี่ปุ่นดินแดง วันนั้น คณะกรรมการการเลือกตั้งทั้ง5นั่งแถลง แล้วถ้อยแถลงนี้อยู่ในคำแถลงการร่วมของคณะกรรมการทั้ง5ด้วยว่าการเลือกตั้งมิใช่คำตอบสุดท้ายของความขัดแย้งทางการเมืองในขณะนี้หมายความว่าเลือกตั้งไม่สามารถคลี่คลายวิกฤตการณ์ทางการเมืองได้ครับพี่น้องที่รักครับนี่เป็นความเห็นของกกต.วันนี้ก็ยิ่งชัดเจน สถานการณ์มันจะวนกลับไป นี่ก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องย้ายไปชุมนุมที่ราชดำเนินอีกหรือเปล่า เพราะมันวนกลับไปครับพี่น้องรักครับ มันเป็นเดจาวู มันวนกลับไป เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แต่ทั้งหมดนี้ผมคิดว่าถ้าคณะกรรมการการเลือกตั้งและก็รัฐบาลรักษาการไม่สรุปบทเรียนของ ราคาที่ต้องจ่ายไปกับการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยไม่ว่าเป็นชีวิตของพี่น้องประชาชน ผู้บาดเจ็บ งบประมาณ 3-4 พันล้านเนี่ยมันไม่คุ้มกันเลยฉะนั้นข้อเสนอที่ให้มีการปฏิรูปก่อนเลือกตั้งจึงเป็นข้อเสนอที่สมเหตุสมผลที่สุดครับพี่น้องที่รักครับ แล้ววันนี้ ก็น่าจะชัดเจนแล้วว่า พรรคเพื่อไทยคงไปสุมหัวกับพรรคเล็ก แล้วกดดันกกต.แล้วออกพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งใหม่บีบให้คณะกรรมการการเลือกตั้งจัดการเลือกตั้งไป แต่ถ้าเราย้อนไปดูบทเรียนปี 2549 เนี่ย วันเลือกตั้ง 2 เมษายนปี 49 พี่น้องจำได้ใช่ไหมครับ หลังจากนั้น 7 วัน คือวันที่ 8 เมษายน ในเดือนเดียวกัน ศาลชี้ว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะ ผ่านไป 5 เดือนถึงจัดเลือกตั้งใหม่ได้คือ 15 ตุลาคม แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้จนสุดท้ายนำไปสู่การรัฐประหารเห็นไหมครับ สถานการณ์แบบนี้พรรคเพื่อไทยพอจะรู้แล้ว ว่าถ้าไม่ถอยถ้าไม่เสียสละ การเมืองยิ่งเดินเข้าสู่ทางตันแบบนี้ ผมเลยชักสงสัยว่าหรือพรรคเพื่อไทยไม่สนใจว่า บ้านเมืองจะวุ่นวายจะหายนะขอให้อำนาจอยู่ในมือนานที่สุดใช่หรือไม่ครับพี่น้องที่รักครับ ในขณะนี้ เราต้องยอมรับกันว่ากระแสปฏิรูปประเทศก่อนเลือกตั้งเป็นกระแสที่ยังเป็นดาวค้างฟ้า ที่ไหนๆก็พูดอย่างนี้แหละครับ ไม่ใช่แค่กกต.ที่บอกว่าการเลือกตั้งไม่ใช่ทางออกภาคธุรกิจเอกชน ภาควิชาการ ก็ส่งเสียง โพลหลายสำนักก็ส่งเสียงครับว่าอยากเห็นการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง Respect by Vote ที่เคยรณรงค์การก่อนเลือกตั้ง2 กุมภาก็ไม่มีพลังพอใช่ไหมครับ ไม่ได้รับการยอมรับจุดเทียน Respect by Vote ก็ไม่ได้รับการยอมรับเพราะพี่น้องประชาชนเห็นว่ามันไม่ใช่ทางออกที่แท้จริงของการเมืองในขณะนี้ ผมจึงคิดว่า ไม่มีทางเลือกอื่น ที่มวลมหาประชาชนจะต้องเดินหน้ากดดัน เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าการปฏิรูปประเทศไทยก่อนเลือกตั้ง เอาละครับสำหรับผมคิดว่าการเลือกตั้ง จะมีหรือไม่มีไม่ใช่ตัวแปรชี้ขาดของการต่อสู้ ผมยังยืนยันว่าตราบใดที่เรายังไม่สามารถกดดันรัฐบาลรักษาการให้พ้นจากตำแหน่งรักษาการ การเลือกตั้งไม่ใช่ตัวแปรของการต่อสู้ครั้งนี้ฉะนั้นเป้าหมายยังอยู่ที่เดิม คือการเดินหน้ากดดันรัฐบาลชุดนี้ให้พ้นจากตำแหน่งรักษาการแล้วก็ตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลเพื่อปฏิรูปประเทศไทยยังเป็นแนวทางนี้อยู่ครับพี่น้องที่รักครับ วันนี้จึงเห็นชัดเจน ว่าเอาเข้าจริงๆมีซุ้มเสียงบางส่วนของพรรคเพื่อไทย ออกอาการดีใจด้วยซ้ำ ว่าที่ศาลรัฐธรรมนูญให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ เขาจะได้ใช้เกมนี้มาบีบพรรคประชาธิปัตย์ลงเลือกตั้ง เพราะถ้าศาลบอกว่าไม่โมฆะเพื่อไทยจนปัญญา คณะกรรมการการเลือกตั้งก็จนปัญญาที่จะเดินหน้าจัดการเลือกตั้งให้ได้สสครบ 95% จึงแอบภาคภูมิใจด้วยซ้ำไปลึกๆว่า โมฆะดีแล้วเพราะจะได้บีบให้ประชาธิปัตย์ มาลงเลือกตั้ง บีบให้มวลมหาประชาชนกลับบ้านเลิกขวางการเลือกตั้ง คาดผิดใช่ไหมครับพี่น้องที่รักครับเพราะกำนันประกาศไปแล้ว ว่า ถ้าเดินหน้าเลือกตั้งการคัดค้านจะหนักกว่าเดิมหลายเท่าใช่ไหมครับ นั่นก็ชัดเจน นะครับว่าวันนี้ต้องโจทย์กันใหม่ ผมอยากเรียกร้องไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้ง5ท่าน ต้องตั้งโจทย์ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง ถ้าท่านจะมาบีบกปปส.มวลมหาประชาชน หรือบีบพรรคอื่นที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยให้เดินหน้าจัดการเลือกตั้งบนความเสี่ยงแบบนี้เปลืองตัวเปล่าๆและสุดท้ายผมถามหน่อยว่าถ้าเลือกตั้งซ่อมเลือกตั้งซ้ำอีกครั้งถ้าเป็นโมฆะกกต.กับรัฐบาลชุดนี้จะรับผิดชอบหรือเปล่าใช่ไหมครับ มีโอกาสซ้ำรอย 100% เพราะอะไรครับ เพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญครั้งนี้ก็เท่ากับยืนยันการตีความของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าสสระบบบัญชีรายชื่อ ผลเลือกไม่ได้แม้ร้อยคน อย่าว่า หน่วยเลือกตั้งในประเทศนี้ทั้งหมดเกือบแสนหน่วยครับ 90,000 เกือบ 9,000 หน่วย สมมุติว่าหน่วยเดียว ลงคะแนนไม่ได้ นับคะแนนไม่ได้ ประกาศผลรับรองสสบัญชีรายชื่อ125 คนไม่ได้เมื่อไม่ได้ก็ไม่มีทางได้สส 95% ครับพี่น้องที่รักครับ นั่นหมายความว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ตีความแบบนี้ ประกันการตีความของกกต.ซึ่งตีความมาก่อนแล้วฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้ถ้ายังตั้งโจทย์เลือกตั้งก่อนปฏิรูปคิดผิดแล้วจับประชาชนเป็นตัวประกัน ฉะนั้น เกมที่เราควรจับตาจึงต้องพุ่งไปที่ปปช.ผมเองคิดว่าวันนี้พวกเราต้องส่งสัญญาณ ส่งแรงใจส่งกำลังใจให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา แล้วผมต้องขอบคุณปปช.เมื่อสัปดาห์ที่แล้วปปช.ตั้งเรื่องสอบ3รัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้คือนายกยิ่งลักษณ์ นายกรักษาการเนี่ยนะครับคุณจารุพงศ์รักษาการมท.1 ณัฐวุฒิใสเกื้อ รักษาการรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ ข้อหาปลุกระดม ยั่วยุ ยักคิ้วหลิ่วตาให้คนเสื้อแดงปิดสำนักงานปปช.นี่เป็นเรื่องที่ปปช.หยิบขึ้นมาทำเองครับพี่น้องที่รักครับ ผมคิดว่านี่เป็นความกล้าหาญที่ต้องปรบมือ เพราะหลักฐานมันชัดเจน วันที่เขาสัมมนาลั่นกองรบที่โคราชคงจำกันได้ใช่ไหมครับ นั่นชัดเจน ว่ารัฐมนตรีในพรรคเพื่อไทยหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วย ส่งสัญญาณให้ชัตดาวน์อิสระ ส่งสัญญาณให้คุกคามศาล สถิตยุติธรรมและศาลรัฐธรรมนูญด้วยซ้ำไป ก็มีความชอบและที่ปปช.จะหยิบเรื่องนี้มาตั้งเป็นประเด็นไต่สวนพฤติกรรมของ3รัฐมนตรีในรัฐบาลรักษาการ แต่ประเด็นที่ผมอยากพูดวันนี้ ที่ต้องลุ้นระทึก แล้วใจจดใจจ่อมากกว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ และการชี้มูลนายนิคมนี้ มีสองเรื่องสำคัญครับพี่น้องที่รักครับ สัปดาห์หน้า มาลุ้นกันว่าปปช.จะชี้มูล50 สว ที่ไปโหวตหนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในที่มาสวหรือไม่ เรื่องใหญ่ครับ ถ้าปปช.ชี้มูลมา50 สวซึ่งส่วนใหญ่เป็นสวที่มาจากการเลือกตั้ง และเป็นสวที่มีความใกล้ชิดกับระบอบทักษิณ ถ้าชี้มูลความผิดเหมือนนายนิคมเนี่ย50 สวต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ ฉะนั้นกลายเป็นว่าสวสายสรรหาหรือ40 สวในวุฒิสภาจะเป็นสวเสียงข้างมากเบ็ดเสร็จทันทีครับพี่น้องที่รักครับ แล้วจะส่งผลให้การรับรอง ผู้ที่จะมาเป็นปปช.แทนคุณใจ ที่เพิ่งหมดวาระไป หรือแม้กระทั่งการถอดถอน อาจจะทำให้ง่ายขึ้น ถอดถอนนายนิคมหรือแม้กระทั่งนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ซึ่งก็มีโอกาสที่ปปช.จะชี้มูลในสัปดาห์หน้า นั่นเป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องตามอีกเรื่องหนึ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องทุจริตจำนำข้าว วันนี้ใน ชุมชนในหมู่แวดวงนักวิชาการด้านกฎหมาย มีข้อถกแถลงกันที่น่าสนใจ บางคนบอกว่าการชี้มูลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย จะกระทบเฉพาะ ตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีรักษาการ นั่นหมายความว่าถ้าปปช.ชี้มูลความผิด ทุจริตจำนำข้าวเกี่ยวข้องคุณยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบเนี่ย ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีเข้าสู่กระบวนการถอดถอนสว แต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็สามารถที่จะตั้งรองนายกขึ้นมารักษาการได้ ซึ่งแน่นอนว่าก็คงหนีไม่พ้นนายสุรพงษ์โตวิฉัตรชัยกุลซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่ง แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นที่ในทางกฎหมายยังเห็นต่างกันซึ่ง ก็ต้องลุ้นกันว่ากกต.จะออกแบบไหน ประเด็นก็คือว่า ทุจริตจำนำข้าวเนี่ย ใครๆก็ทราบใช่ไหมครับว่าโครงการรับจำนำข้าวเนี่ยเป็นนโยบายของรัฐบาล ที่แถลงต่อสภาใช่ไหมครับ และผู้รับผิดชอบตามนโยบาย ที่รับผิดชอบต่อสภาก็คือคณะรัฐมนตรีหรือรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทั้งคณะไม่ใช่แค่นางยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับพี่น้องที่รักครับ จึงมีข้อสังเกตกันว่า ถ้าแบบนี้ก็หมายความว่าปปช.อาจชี้มูลให้ครม.ยิ่งลักษณ์ ผลสภาพทั้งคณะไม่ใช่แค่ตัวยิ่งลักษณ์คนเดียวก็เป็นไปได้ครับพี่น้องที่รักครับ แล้วถ้าชี้มูลอย่างหลังคือไปทั้งคณะเนี่ยตั้งใครแทนไม่ได้นะครับ คือตายเหมาเข่งอ่ะ นั่นสุญญากาศทันทีเข้าเงื่อนไขมาตรา3และมาตรา7สามารถ เสนอรัฐบาลของประชาชนได้ทันทีครับพี่น้องที่ครับ อันนี้ยังต้องลุ้นกัน แต่นักกฎหมายบางคนบอกว่าไม่ได้ถ้าต้องชี้มูลครม.ทั้งคณะ จะต้องเรียกบรรดารัฐมนตรี มาไต่สวนด้วย แต่นักกฎหมายบางปีก็บอกว่าทำได้ ไม่ต้องไปเรียกรัฐมนตรีเพราะการที่คุณยิ่งลักษณ์ มาให้การจะโดยเอกสารหรือมาด้วยตัวเองก็ตามถือว่าทำในนามคณะรัฐมนตรีแล้วเพราะคุณยิ่งลักษณ์เป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลใช่ไหมครับ ก็ต้องรับผิดชอบแทนครม.ทั้งคณะอยู่แล้ว นี่เป็นประเด็นใหญ่และที่สำคัญที่สุด แนวทางการต่อสู้ของทีมกฎหมายคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยสุ่มเสี่ยงมากครับ พิชิตชื่นบาน ทนายถุงขนม2 ล้านพี่น้องคงจำได้ใช่ไหมครับที่ติดคุกมา6 เดือนแล้วก็มาลงสมัครบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเป็นสสแล้วก็เป็นหัวหน้าทีมกฎหมายคุณยิ่งลักษณ์ ให้สัมภาษณ์ว่า ทุจริตจำนำข้าวเนี่ยเป็นไปได้ที่คุณยิ่งลักษณ์ต้องรับผิดชอบคนเดียว เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องของคณะรัฐบาลเป็นเรื่องของสภานั่นหมายความว่าทีมกฎหมายคุณยิ่งลักษณ์สารภาพว่าเรื่องนี้ถ้าตายตายเหมาเข่งไม่ใช่ยิ่งลักษณ์คนเดียวครับพี่น้องที่รักครับ ถ้าแบบนั้นจบเลย ถ้าชี้มูลมาตายทั้งเข่งจบเลยครับ ตั้งใครแทนไม่ได้เพราะไปทั้งคณะ36 คน ต้องลุ้นกัน ผมไม่ทราบว่าปปช.จะออกแนวไหนแต่ว่าแง่มุมทางกฎหมายผมถามผู้ใหญ่ทางที่มีความเชี่ยวชาญในกฎหมายปปช.เห็นต่างกัน บางคนเห็นแบบแนวสองคือวินิจฉัยชี้มูลทั้งเข่งบางคนเห็นแนวเดียวเฉพาะตัวยิ่งลักษณ์อันนี้ต้องติดตามกันนะครับสุดท้ายครับพี่น้องที่รักครับที่ผมคิดว่า เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ในฐานะที่ เคยต่อสู้มา เหมือนกับพี่น้องหลายคนตรงนี้วิเคราะห์เสื้อแดงอย่างไร ผมบอกเลยว่า เสื้อแดงเก่งที่สุดในขณะนี้และทำได้ดีที่สุดได้แค่ตะเวนจัดปราศัยรอบนอกรอบกรุงเทพและปริมณฑล ไม่มีทางที่จะนัดหมายชุมนุมใหญ่ในกรุงเทพถ้ามานัดวันเดียวไปเช้าเย็นกลับครับพี่น้องครับ ไม่ใช่ปรามาสไม่ใช่ถูก วันนี้เสื้อแดงต้องยอมรับความจริงว่ากำลังที่เขาเคยลากออกมาจากบ้านได้ง่ายๆคือชาวไร่ชาวนาเนี่ยไม่ง่ายเหมือนเดิม เขาตาสว่างเยอะเรื่องทำข้าวนี่ชัดเจนปั่นหัวยังไงไม่ได้ไม่ง่ายเหมือนเดิมครับ เขาถูกหลอกเขาเจ็บปวด ที่สำคัญที่สุดวันนี้ เสื้อแดงก็กล้ากลัว เพราะถ้าบี้หนักๆเนี่ยเกิดความวุ่นวายความรุนแรงขึ้นเนี่ยเงื่อนไขรัฐประหารเกิดขึ้นทันทีเมื่อเงื่อนไขรัฐประหารเกิดขึ้น คุณยิ่งลักษณ์ก็อาจจะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สองที่ไม่มีแผ่นดินอยู่เหมือนพี่ชายนั่นเองครับพี่น้องที่รักครับ เกมนี้ไม่ได้เสี่ยงกับมวลมหาประชาชน เพราะมวลมหาประชาชนไม่ได้ฉีกรัฐธรรมนูญไม่ได้สร้างเงื่อนไขรัฐประหารใช่ครับ แต่เราเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่เรียกว่าประชาภิวัตน์โดยประชาชน ทหารร่วมกับประชาชน นี่เป็นข้อเรียกร้องเรา มาตรา3มาตรา7ก็อยู่ในรัฐธรรมนูญเพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐบาล ที่จะมาเปลี่ยนผ่านให้บ้านเมืองเข้าสู่การปฏิรูป ฉะนั้นวันนี้ ผมไม่กลัวเสื้อแดง และผมก็คิดว่า เสื้อแดงก็คิดมากในขณะนี้ถ้าต้องเป่านกหวีดถ้าต้องจัดชุมนุมใหม่ไม่ง่ายเหมือนเดิมสถานการณ์เปลี่ยน แล้ววันนี้ทหารก็จุดยืนชัดเจน คุณยกเลิกพรกฉุกเฉินหวันจะบีบกอง หรือบังเกอร์หรือจุดตรวจปรากฏว่า56กองร้อยทหารบอกว่ายังจำเป็นรักษาความสงบในกรุงเทพมหานครครับ จุดตรวจทั้ง176จุดยังอยู่เหมือนเดิมครับพี่น้องที่รักครับ ขนาดนั้นยังมีการโจมตียังมีการยิง M79 ปาระเบิดเข้าบ้านพักคนสำคัญสำคัญ ผมถึงบอกว่าโดยสถานการณ์ในขณะนี้จึงชัดเจนว่าเป็นวิกฤตความมั่นคง ไม่ใช่วิกฤตการเมืองเหมือน 4-5 เดือนที่ผ่านมา แต่กลายเป็นเรื่องความมั่นคงภายในราชอาณาจักรแล้วเป็นเรื่องที่กองทัพถึงจะต้องตัดสินใจให้ดีแล้วคิดให้มากว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องฝ่ายค้านกับรัฐบาล อย่าไปคิดว่ากล่อมให้ประชาธิปัตย์ลงเลือกตั้งแล้วจบ เราไม่เกี่ยวใช่ครับ อย่างที่กำนันบอกประชาธิปัตย์อยากลงเลือกตั้งมวลมหาประชาชนไม่ไปจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งครับ ฉะนั้น วันนี้ ไม่ต้องไปความไม่ต้องไปวิเคราะห์กันมาก พี่น้องหนักแน่น ถือธงปฏิรูปเดินหน้า เข้าใกล้เส้นชัยแล้วครับ ไม่กี่วันแล้วจะมีข่าวดีทยอยมาแบบนี้ วันนี้ขออนุญาตพูดคุยกับพี่น้องเท่านี้ก่อนไว้พบกันครั้งต่อไปขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณ